สวัสดีครับโปเต้ครับ วันนี้จะมาแนะนำทุกๆท่านเกี่ยวกับเรื่องของ การเตรียมตัวก่อนจากการออกรอบนะฮะ คือโดยปกติแล้วเนี่ย เราควรจะมีเวลาอย่างน้อยคือครึ่งชั่วโมงนะครับหรือว่าถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยควรจะมีเวลาสัก1ชั่วโมงเพื่อเตรียมตัวที่จะออกรอบ นะครับการออกรอบเนี่ย เราจะต้องพร้อมจริงๆฉะนั้นไอ้คำว่าพร้อมเนี่ย มันหมายความว่าไงหมายความว่าเดินขึ้นหลุมหนึ่งแล้วเนี่ยตีได้เลยนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเป็นนิสัยของนักกอล์ฟทั่วๆไป นะครับก็คือมีไปถึงสนามช้ามีเวลาซ้อมน้อยนะก็เลยทำให้หลุมแรกๆออกไปเนี่ยตีไม่ได้ เดี๋ยวนี้โปเต้จะมาแนะนำเรื่อง ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากเล่นได้ดีนะคุณต้องไปซ้อมก่อนแล้วการซ้อมเนี่ยคุณจะซ้อมอะไรบ้าง การซ้อมก่อนที่จะออกรอบเนี่ยควรจะแบ่งออกเป็น3 part ด้วยกันใหญ่ๆคือ part ที่1ก็คืออยู่ใน driving range นะครับก็ตีนะครับเหล็กหัวไม้นะครับเริ่มจากตีชิประยะ40หลา30หลา50หลาไปก่อนแล้วก็ค่อยๆตีเหล็กนะครับ ที่เราต้องเจอระยะนั้นบ่อยๆรวมไปถึงกับการตี driver ด้วย part ที่2ก็คือเป็นการเล่นลูกสั้นข้างกรีนละ นะครับอันนี้สำคัญ เพราะว่าเราจะได้ มีความรู้สึกในการที่จะเล่นลูกข้างกรีนเวลาที่เราตีไม่ออกเราชิปเข้าไปปุ๊บ หญ้าเป็นยังไงเหนียวไหมนะพื้นมันแฉะหรือเปล่า หญ้ามันดึงหน้าเหล็กเราหรือเปล่านะอันนี้สำคัญรวมไปถึง part สุดท้ายคือเรื่องของการพัตต์ การพัตต์เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า speed กรีนที่เราจะเล่นเนี่ยมันช้าแค่ไหนเร็วแค่ไหนถ้าเราไปยืนซ้อมพัตต์เราจะได้ความรู้สึก นะครับฉะนั้นการซ้อมที่ดีก่อนที่จะการออกรอบเนี่ยควรจะแบ่งออกเป็น3 part ด้วยกันใหญ่ๆ ถ้าเกิดว่าเรามีเวลาทำได้ผมเชื่อว่าออกไปหลุมหนึ่งเนี่ยคือเดินขึ้นไปปุ้งตีได้เลย ไม่พังแน่ๆสกอร์เพราะว่าโดยส่วนใหญ่อะ หรือแม้กระทั่งตัวผมเองวันไหนที่ผมไม่มีเวลาออกไปหลุมหนึ่งเนี่ย คือผมบอกตรงๆเลยคือผมสอยเอาไว้กลางแฟร์เวย์เลย นะตีไปเรื่อยๆเลยนะโบกี้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าวันไหนผมได้ซ้อมก่อนไม่มีเวลา warm up เยอะๆเนี่ยคือออกไปปุ้งเนี่ยผมลุ้นเบอร์ดี้เลยคือภาพมันตรงข้ามเลยเบอร์ดี้กับโบกี้เนี่ย -1 กับ +1 นะครับ ทีนี้แล้วจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเราไปถึงสนามแล้วช้านะครับมีเวลาน้อย นะครับผมแนะนำว่า ไปอบอุ่นร่างกายสักนิดหนึ่ง แล้วคุณจะซ้อมอะไรไปซ้อมพัตต์ครับ อย่างที่ผมให้เหตุผลก็คือการซ้อมพัตต์เนี่ยเราต้องการที่จะเรียนรู้ว่า speed กรีนเนี่ย มันเร็วแค่ไหนช้าแค่ไหนนะเพราะแต่ละสนามมันจะไม่เท่ากันเมื่อวานคุณไปเล่นอีกที่หนึ่ง speed อาจจะ10อีกวันนี้คุณไปเล่นอีกสนามหนึ่งอาจจะเหลือแค่8ฉะนั้นความรู้สึกระหว่าง speed กรีน10กับ speed กรีน8เนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ ผลออกมาก็คือคุณอาจจะตีขึ้นไป on แต่คุณอาจจะทำ3 putt บนกรีนก็ได้ฉะนั้นถ้ามีเวลาน้อยไปยืนซ้อม putt ซะ นะครับจะทำให้เราแบบตีได้เลยเหมือนไม่รออยู่แมตช์นึงฮะ ผมจำชื่อรายการไม่ได้แต่ว่ารู้สึกจะปีที่แล้ว อ๋อเป็นแมตช์ไรเดอร์คัพ มีอยู่วันหนึ่งไม่ลอยจำเวลา tee time ผิด มาช้านั่งรถตำรวจมาลงข่าวด้วยตำรวจนั่งแบบฉลามบกมาเลยปื๊ดถึงสนามปึ้งเหลือเวลาอยู่หน่อยนึง ไม่ลอยหา snack รองท้องเสร็จปุ๊บหยิบพัตเตอร์ไปยืนซ้อม putt อยู่สัก 4-5 ทีอ่ะแล้วออกไปตี ชนะด้วย <laughs> นะ โอเคนั้นเขาสุดยอดฝีมือล่ะแต่ว่า หลายคน บอกว่าไม่มีเวลานะก็ลองเอาเทคนิคที่หรือข้อแนะนำที่ผมให้เนี่ยไปใช้ดูผมเชื่อว่า ออกไปหลุมหนึ่งอ่ะ แย่ที่สุดก็โบกี้อ่ะไม่เทแน่นอนไม่มีแบบแช้งไม่มีชึกชาก ไม่มีอะไรที่มันแบบรับไม่ได้ถ้าคุณมีเวลาซ้อม แต่ถ้ามีเวลาน้อยก็ไปยืนซ้อมพักสักหน่อยนะ เชื่อว่าสกอร์ดีแน่นอนไม่เละ นะ สวัสดีครับเจอหน้าคราวหน้าเจอกันใหม่มีอะไรมาแนะนำอีกเยอะแยะเลยนะสวัสดีครับ